pc30 เอ็ม อาร์ ขีดสอง อันนี้เอาบูชปลายอาร์มมาใส่ สรุปคือปลายอาร์มหลวมนะครับ ใส่อย่างนี้ใส่เข้าไปอย่างนี้ไม่ได้ ต้องเชื่อมก่อน เชื่อมฟอกก่อนแล้วค่อยเกียร์แล้วค่อยตีเข้าให้มันแน่นๆ อย่างนี้หลวมๆอย่างนี้ไม่ได้ ฝั่งนี้ต้องเชื่อมหน่อยนึงแล้วก็ตีเข้า โอเคครับ ใส่บูชไปเสร็จเรียบร้อย เอามาลองเย็กแป๊บเดียวรถไม่ค่อยดีนะ รถเก่าแล้ว ตามสภาพลองแป๊บเดียวน้ำเดือด ท่อน้ำแตกเลย น้ำรันออกเลย